สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปดูกันว่าเพื่อนๆชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ถ้าพลังงานตรง ถ้าพลังงานใช่ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะ เช็คพลังงานกันเลยค่ะ ได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณกำลังมีจุดหมายใหม่นะ มีเป้าหมายใหม่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ ทำมันได้ดีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าล้มเหลวนะ อันนี้แม่หมอไม่ได้มองเห็นถึงความล้มเหลวถึง เอ่อ อะไรบางอย่างที่มันไปต่อไม่ได้นะ แต่มันเหมือนทุกๆเรื่องอะ เรื่องนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว เรื่องนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เอ้ย อันนั้นก็ดี คือดีไปหมดเลย คือหมดห่วงกับอะไรบางอย่าง เรื่องภารกิจความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง คือรู้สึกเหมือนหมดห่วง แต่สิ่งที่ทำมาเนี่ยอาจจะทำเพื่อตัวเองด้วย เพื่อคนอื่นด้วย เป้าหมายของคนอื่น หรือการร่วมงานอะไรกับคนอื่น อะไรก็แล้วแต่ที่บางทีมันอาจจะยังไม่ใช่ อ่า ที่มันเป็นของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เช่นต้องช่วยกันทำงาน ต้องช่วยกันทำโปรเจกต์ หรือใดๆก็แล้วแต่ แต่มันคือความสำเร็จมากมาย เป็นผลงานที่สามารถที่จะการันตีตัวคุณได้เลยนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถมากๆ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องหันหลังให้กับเรื่องบางเรื่อง แล้วก็ไปหาจุดหมายใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆ ที่ตัวของคุณเองเนี่ยอยากจะทำมันคือความฝันของคุณเลยแหละในตอนนี้นะคะ อัศวินถือไม้เท้าแม่หมอมองว่าช่วงนี้คุณมีไฟนะคะ มีแรงบันดาลใจ มีความปรารถนา ที่อยากจะนำความคิดไอเดียสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ย โอ้ ออกมาให้มัน ให้มันเป็นรูปธรรมออกมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง คุณมีไฟนะ คุณมีความปรารถนาแน่วแน่มากๆเลยนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานั่นก็คือรวยค่ะ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง และอยากจะทำด้วยตัวของคุณเองเนาะ บางครั้งที่ผ่านมาอาจจะแบบ เอ่อ เหมือนกับไปมีหุ้นส่วนบ้าง เหมือนกับไปสอนคนนั้นคนนี้บ้าง หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเหมือนกับว่า เอ่อ ยังไม่ได้เต็มที่อะกับตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณมีโอกาสได้ทำงานให้กับตัวเอง หรือทำโปรเจกต์ ทำตามไอเดียความคิดของตัวเองเนี่ย สิ่งที่คุณปรารถนานี่ก็คือความร่ำรวย แล้วก็แม่หมอก็เชื่อนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะทำอะไรบางอย่าง แล้วประสบความสำเร็จ แล้วเรื่องการเงินการทองของคุณในตอนนี้ดีมาก เหมือนพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่า เฮ้ย เอ่อ คุณเนี่ยแบบ เจ๋ง อ่ะ บอกเลยว่าเจ๋งนะ ราชินีเหรียญเนี่ย การเงินการทอง เยี่ยมมาก เกิดจากอะไรคะ แฮงแมนค่ะ เกิดจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่คุณคิดมานาน คือมันเหมือนแบบ แบบว่าเวลาที่คุณคิดหรือจะทำอะไรเนี่ย คือสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเอา มันเอาออกมายังทำไม่ได้นะ ยัง มันยังเอาออกมาทำไม่ได้ คุณก็อาจจะจดใส่โน้ตไว้อะไรไว้ มันเหมือนกับสมมติว่าคุณอยากจะร้องเพลงเป็นนักร้องแบบเนี้ย อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำ เวลาที่คุณมีอารมณ์ศิลปิน คุณก็อาจจะแบบว่าจดเนื้อเพลงเอาไว้นู่นนี่นั่นเอาไว้ หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ ไอเดียของคุณที่คุณอยากจะทำอะ เวลาคุณคิดอะไรออกคุณก็มาจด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 โน้ตโน้ตเอาไว้ แล้วมันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย ทีนี้พอคุณได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วคุณได้มาทำในสิ่งที่ อ่า มันเหมือนกับเป็นคลังเก็บสมบัติอะ เป็นคลังเก็บไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ แล้วคุณก็ได้นะคะ คุณก็ได้ทำ อ่ะ คุณก็ได้ทำมัน จากไอเดียของคุณทั้งหมดที่เก็บมานานนะคะ Page of Pentacle แล้วก็การทำงานของคุณเนี่ยมันสำเร็จนะ มันเหมือนกับเงินทอง อุ้ยความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจากจุดเริ่มต้นเล็กๆของคุณ จากไอเดียนี่แหละ คือมันมีจุดเริ่มต้นใช่ไหม ทีนี้จุดเริ่มต้นตรงนี้มันพาคุณให้เห็นเงินเห็นทองจาก แล้วมันหาง่ายด้วยนะ ไม่รู้แหละว่าคุณมีไอเดียอะไร แล้วมันเป็นไอเดียที่แบบว่าประสบความสำเร็จ โอ้โห เงินทองวิ่งเข้ามาหาคุณอะ เออ ดีเนาะ พลังงานช่วงเนี้ย ต้องบอกเลยนะคะว่าดีมากๆ แต่ถ้าใครที่เข้ามาฟังคลิปบอกแม่หมอ ยังมีหนี้มีสินอยู่เลย ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้มั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณจะทำมันสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูกันค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ในโชคชะตาของคุณบ้าง ไปดูกันเลย อัศวินถือเหรียญแน่นอนค่ะ เป็นในเรื่องของการเงิน คุณเชื่อไหมคะ แม่หมอทำคลิปมานะคะ ตั้งหลายๆราศีแล้วนะ กว่าจะมาถึงตุลเนี่ย ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ เอ่อ โดดเด่นทั้งหลายๆราศีเลย นั่นก็คือการทำมาหากิน ในเรื่องของการเงินการทอง จริง มันเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนจะต้องกลับมาโฟกัส โฟกัสที่ตัวเองยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เอาจริงๆ นิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะ เอ่อ โดดเด่นในเรื่องของการงานมาก เอ่อ ของคุณเองก็เหมือนกันนะชาวตุล เพราะฉะนั้นอัศวินถือเหรียญเนี่ย เป็นในเรื่องของการได้รับเงิน ได้รับผลกำไร มีเงินใช้จ่าย มีแบบเขาเรียกว่ามีเงินส่วนตัว มีเงินเก็บส่วนตัว ได้เปย์ตัวเอง อยากซื้อ อยากกิน อยากทำอะไร ก็ได้ตามใจตัวเองได้หมดเลย การเงินคุณเฟื่องฟูมาก อยากจะเอาเงิน อยากจะไปให้ใครเป็นของฝากของขวัญให้ใครก็ได้นะคะ อยาก หรือบางทีเนี่ย อยากจะไปเปย์ใครก็ได้เหมือนกันนะ มีเงินเยอะเนี่ยนะคะ ในเดือนนี้ อยากใช้เงินนะ เป็นเดือนที่อยากใช้เงินค่ะ Page of Swords เอ่อ รู้สึกว่าคุณจะมั่นใจในการทำงาน มั่นใจกับการเป็นตัวเอง มั่นใจแบบเหมือนกับมันมีเรื่องหลายเรื่องหลายอย่างที่มันท้าทายมากๆเลย ที่จะทำเนี่ยหลายๆเรื่องเลยนะ เนี่ยไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณนี่บรรเจิดมากเลยนะคะ มันมีความสนุกสนานกับชีวิต เหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง เหมือนได้กลับมา เหมือนกับเป็นเด็กเพิ่งเรียนจบ แล้วก็ได้เริ่มทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้ตามใจที่ตัวเองชอบ หรือบางทีน่ะเรื่องบางเรื่องที่คุณอยากจะทำเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่คุณอยากจะทำมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็ได้นะคะ หรือตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้ทำสักที มันเก็บอยู่ในสะสมอยู่ในไอเดียทั้งหมดเลย กลายเป็นว่าคุณจะได้ทำมัน ได้ปรากฏ ได้เฉิดฉาย ได้ใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยนะ เป็นในด้านพรสวรรค์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ พิสูจน์ตัวเองอีกด้านหนึ่งเนี่ย เลิศมาก แล้วก็ King of Cups มันเหมือนกับว่าเป็นการขยับขยาย เป็นการขยายตัวของคุณนะคะ เป็นวงกว้างในเรื่องของอาชีพการงาน ในเรื่องของการกระทำของคุณนี่แหละ จะมีชื่อมีเสียงจะเป็นที่บอกกล่าวแบบบอกออกไปว่า เอ้ยเนี่ย แบบนั้นแบบนี้ในสายงานของคุณ หรือว่าในโครงการอะไรบางอย่างที่คุณจะทำเนี่ย มันประสบความสำเร็จและเป็นวงกว้างมากๆ เหมือนกับเป็นเครือข่ายนะคะ เป็นเครือข่ายเลยคุณอ่ะอาจจะทำอะไรที่มันที่มันต้องเป็นเครือข่ายการบอกต่อ การ มีสมาชิกหรืออะไรเนี่ยต่อไปไหม ก็ได้นะคะ ใน ใน ในความคิดของคุณอ่ะ มัน คือมันดีมากเลยอ่ะ มันเจ๋งมากเลยอะค่ะ เอาเป็นว่าคุณจะเป็น คนแบบเรียกว่าบุคคลสำคัญ เป็นคนต้นคิดไอเดียความคิดนี้ มันบรรเจิด หรือบางทีคุณอยากจะทำอะไรในแบบที่เขาเรียกว่า เอ่อ เหมือนกับสามารถที่จะขยายแฟรนไชส์ได้อะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็จะสามารถทำมันได้นะ ขยายแบรนด์ของคุณให้กว้างออกไปกว้างออกไปแบบนี้ได้เหมือนกัน แม่หมอไม่รู้ว่าคุณมีโปรเจกต์อะไร แต่ที่แน่ๆ ดีเลิศสำหรับคุณมากๆ เนี่ย ในสิ่งที่คุณทำน่ะ ทุกอย่างเลยมันเป็นเงินหมดเลยนะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย จริงๆนะชาวตุล แม่หมอไม่รู้คุณทำอะไร ไม่ว่าคุณจะไปสมมตินะว่าคุณมีร้านหรือคาเฟ่หรือมันมีอะไรบางอย่างที่สามารถใช้เป็นแบรนด์ของคุณได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นสมมติว่าคุณทำขนม อ่ะแม่หมอสมมติคุณทำขนม มีขนมอะไรบางอย่างที่คุณทำคิดค้นขึ้นมาใหม่ตามสูตรของคุณเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะคุณ อ่ะคุณก็ตั้งชื่อแบรนด์ แบรนด์อะไรของคุณล่ะ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแบรนด์ของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะขายแฟรนไชส์หรือว่าไป หรือไปแบบส่งขายตรงจุดนั้นจุดนี้ ทุก ทุกทุกจุดเลย สามารถสร้างเงินได้หมด แล้วเงินเนี่ยมันจะหลั่งไหลมาหาคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรู้คืออย่าลืมบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในไอเดียของคุณ นำมันออกมาใช้ แล้วมันจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาคุณเนี่ยแบบเหมือนหลั่งไหลมาจากฟากฟ้าเลยจริงๆ ไม่จบไม่สิ้นนะ เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นเสือนอนกินได้เลยนะ เงินมันไหลมาไหลมานะคะ เช่นนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ The Lover อ่า ใครที่เป็นคนโสดนะคะ ใครที่เป็นคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอความรักนะคะ ได้เจอรักแท้จากการทำงานของคุณ จาก เอ่อ อาจจะเป็นคู่ค้า หรืออาจจะเป็นคนที่มา มา มาขยาย มาขอซื้อต่อแฟรนไชส์ของคุณ มาให้คุณ มาแบบให้คุณ เป็นความรู้ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่เรียกว่าจัด จัด เอ่อ จัดกลุ่มขึ้นมาเพื่อจะสอนอะไรบางอย่าง สอนสิ่งที่คุณรู้ สอนสิ่งที่คุณสำเร็จอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นเรียนออนไลน์ หรือว่าคุณอาจจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของความทันสมัย เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ เอ่อ เช่นการเรียนการสอนในแบบสอนออนไลน์ สอนคอร์ส เอ ไอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การขายสินค้าในตลาดออนไลน์ ในตลาด เอ่อ อะไร อะไรเดียตลาดแบบพวกเป็นสต็อกอะไรพวกนี้ค่ะ คือใดๆก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นเรียนการเล่นหุ้นอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ที่คุณถนัดนะคะ นะคะ คุณจะได้เจอกับความรักทางด้านนี้ด้วย อ่า ได้เจอเนื้อคู่นะคะ ทำเป็นเล่นไปค่ะ อืม ใครที่มี แฟนแล้วเนี่ย ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะไปต้องตาโดนใจใครเข้านะคะ ตัวของคุณเองนั่นแหละนะ ชาวตุลอะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมคะ ชาวตุล มีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมบ้าง High Priestess จริงๆนะต้องบอกว่าสิ่งที่คุณควรรู้นะคะ เกี่ยวกับตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีความลึกลับซับซ้อน เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เรียนรู้อะไรก็โอ้โหแบบเลิศนะคะ ปัญญาเลิศนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่เข้าใจชีวิต เป็นคนที่แบบ พรสวรรค์ชั้นเลิศเลยนะ เอาจริงๆนะ คุณสามารถเป็นคุณครู เป็นอาจารย์สอนวิชาอะไรบางอย่างที่ลึกลับซับซ้อน วิชาหมอดู หรือคุณอาจจะไปเรียนดูดวง แล้วก็แบบมันปังมาก แล้วคุณก็สามารถที่จะมาเป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์สอนทางด้านนี้ได้นะ มัน มันไปไกลมากเลยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบเอ่อชอบ ชอบการทดลองอะไรบางอย่างเหมือนนักวิทยาศาสตร์นะคะ คุณก็สามารถที่จะคิดค้นอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ แล้วก็นำในสิ่งที่คุณคิดค้นเนี่ยขยายเติบโตออกไป แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเป็นความลับนะคะ สูตรของคุณอะไรแบบนี้ก็ไม่หมดก็คุณก็ต้องให้เขาไปใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดออกไปเองนะคะ บางทีเนี่ย เอ่อ เรื่องของพรสวรรค์ ความสามารถพิเศษส่วนตัวเนี่ย บางทีมันก็สอนใครไม่ได้ แต่บางครั้งคุณอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างเล็กๆ เคล็ดลับอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณมีเยอะแยะมากมาย ก็อาจจะ อาจจะ อาจจะส่งต่อก็ได้นะคะ อาจจะส่งต่อสิ่งนี้ อ่า ก็แล้วแต่คุณพิจารณา แต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะได้ใช้ปัญญาความสามารถ เอ่อ เอ่อ ประสบการณ์ของคุณนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย ได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก แล้วก็เป็นคนที่ดูลึกลับ น่าค้นหา เลิศเสน่ห์แพรวๆนะอ่ะจริง แล้วโดยตัวของคุณเนี่ย พอคุณได้ไพ่ High Priestess เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม หมายถึงเสน่ห์ หมายถึงการกระทำอะไรต่างๆ เช่นในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะชอบในเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมน้ำหอม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดูแปลกแล้วก็แตกต่าง หรืออาจจะเป็นเครื่องรางของขลังอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วในสิ่งที่คุณทำอ่ะสิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย นั่นแปลว่าอะไรคะ นั่นแปลว่าชาวตุลเนี่ยจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางนะ เงินอยู่ในอากาศ คุณจะคว้าไหวไหม คุณจะคว้าทันไหม จริงๆ เนี่ย เงินล่องลอยอยู่ในอากาศเลยนะคะ ชาวตุล คุณจะดึงดูดเงินทองเนี่ยเข้ามาโอ้โหหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Ten of Cups อ่าความรักความสุขก็ไม่ธรรมดานะสิบเหรียญมาสิบถ้วยมา นั่นหมายความว่า ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขอ่าบางคนเนี่ยคบกันหากันมานานได้แต่งงาน ได้แต่งงานได้ใช้ชีวิตครอบครัวแบบมีความสุขชื่นมื่น หรือสิ่งที่คุณพยายามทำมาทั้งหมดเนี่ยมันคือความสุขที่คุณแบบจะได้รับมันแบบเขาเรียกว่าเป็นถ้วยรางวัลการันตีเลย หรือบางทีเนี่ยคุณขยับขยายสาขาองค์กร คุณก็จะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็ได้เห็นผลงานของคุณนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันมีความสุขจังเลย ประสบความสำเร็จ ความสุขของคุณเนี่ยเต็มสิบเลยนะคะ บางทีคุณอาจจะมีกลุ่มของคุณองค์กรของคุณอะไรเล็กๆอะไรพวกนี้แล้วมันลงตัวมากๆ perfect มากๆ ทั้งสิบถ้วยมาทั้งสิบเหรียญมา สิ่งนี้มันไม่ได้มาจากการ จากคนอื่นเลยนะ จากการที่คุณไปเป็นลูกจ้าง จากการที่คุณไป ทำงานประจำหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณถ้าคุณมีงานประจำทำคุณก็สามารถทำงานประจำไปได้ แต่ขอให้คุณค้นนะคะ ค้นคว้าความลับของตัวเองให้ได้นะคะ หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันอยู่ในหัวของคุณมานานเนี่ยคุณค้นหามันให้ได้นะ แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณพาคุณร่ำพาคุณรวยเลยค่ะ อ่ะทีนี้แม่หมอขอดูในเรื่องของสุขภาพของชาวตุลนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสุขภาพ สุขภาพเป็นอย่างไร แปดไม้เท้า เดอะมูน สองดาบ โอเคค่ะ คืองานเนี่ยนะมันจะพุ่งเข้าหาคุณเยอะมาก ทีนี้เนี่ยเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการพักผ่อน บางทีอาจจะมีความเครียดวิตกกังวล หรือบางทีงานมันเข้ามาเยอะมากจนเกินไปจัดระเบียบยังไง เงินก็เยอะงานก็เยอะ แล้วก็คุณจะได้รับเรียกว่าการติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างจากเกี่ยวกับงานตลอดเลยทั้งวันทั้งคืนน่ะ เพราะฉะนั้นก็จัดตารางเวลาดีๆนะคะ เรื่องอื่นแม่หมอไม่เห็นนะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือการผ่าตัดหรือว่าโรคร้ายแรงอะไรไม่เห็น มีก็มีแต่เรื่องของความบางทีมันเกิดความเครียดความวิตกกังวลใจจะทันไหม จะรับมือยังไงอะไรแบบนี้เนาะ บทที่ดวงจะปัง บท บทที่ดวงจะเฮง บทที่เงินทองจะไหลมาเทมาเนี่ยบางทีมันก็ตั้งตัวไม่ทันกับความสำเร็จนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องดูแลตัวเองนั่นก็คือการจัดระเบียบอย่าไปเคร่งเครียดนะคะะบางทีลืมเฮ้ยต้องต้องรู้ตัวนะเอ้ยกำลังเครียดนะอ่ะค่อยๆจัดระเบียบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะโอเคนะคะคุณโชคดีมากเลยค่ะนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวแม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วแม่หมอขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะใครที่ชื่นชอบในเรื่องของความหอมนะคะนี่เลยนะคะแม่หมอมีผลิตภัณฑ์ความหอมซึ่งเป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพมากๆแม่หมอไป search ดูเลยนะอย่างกลิ่นของสุภาพบุรุษอย่างเงี้ยเฮ้ยกลิ่นไหนที่ขายดีที่สุดกลิ่นไหนเป็นที่นิยมที่สุดเรามาจัดนะคะไม่ว่าจะเป็นของผู้หญิงก็เหมือนกันมีกลิ่น love กลิ่น sweet power magic มีกลิ่นกุหลาบนะคะแล้วก็มีกลิ่นดอกไม้ไทยๆด้วยเช่นลีลาวดี นะคะหรือว่าจะเป็นกลิ่นดอกปีบกลิ่นดอกปีบนี่ เอฟ ซี ของแม่หมอหลายๆคนที่รับไปเนี่ยยืนยันการันตีว่าโอ้หอมมากทำไมหอมอย่างนี้แม่หมอ แล้วคุณภาพดีมากจริงๆอย่างที่แม่หมอพูดเลยนะแล้วแม่หมอก็มีกลิ่นดอกบัวกลิ่นไม้กฤษณานะคะกลิ่นชาขาวชาเขียวกลิ่นมะลิซึ่งคุณสามารถใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวหรือฉีดห้องพระหิ้งพระบูชาพระ ฉีดห้องนั่งสมาธิปรับสมาธิผ่อนคลายนะคะแล้วราคานะคะจับต้องได้อ่ะเหมือนสมมติแม่หมอก็มีนะคะกลิ่น กลิ่นกุหลาบมีกุหลาบแดงกุหลาบขาวชมพูคุณสามารถใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวหรือคุณจะใช้เป็นแบบฉีดแบบบูชาพระแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ก็ได้นะคะบอกได้เลยว่าความหอมระดับพรีเมียมและราคาคุณจับต้องได้แม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ